ค่ะวันนี้นะคะก็มาที่รีวิวอุ้ยฝนตกด้วยอ้าวฝนตกรีวิวไม่ได้ไปแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มีแค่ตึกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ ก็เนี่ยค่ะจะให้ดูตรงนี้นะคะก็จะประมาณนี้ก็คือจริงๆมันถ่ายได้หลายมุมนะคะ แล้วก็จอดรถข้างถนน นะคะเวลามาคือหาที่จอดรถให้ดูวันพุธวันที่ดีๆนะคะ ค่าเข้าไปในร้านที่ถามพนักงานแล้วว่าต้องเสีย1คน500 บาทหรือสั่ง อย่างน้อย2เมนูนะคะ ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็นั่งในร้านได้ ก็รีวิวสถานที่เผื่อคนไม่มีโอกาสได้ไปเมืองนอกนะคะพรุ่งนี้ก็แต่งตัวมาถ่าย ไม่มีใครมองเรา ตอนนี้เราอยู่แค่กับน้องแค่3คน จะแต่งชุดอะไรมาก็ได้เพราะลงจากรถมาแล้วก็มาถ่ายรูปได้เลยนะคะ
ดูเขารีวิวกันปะ
ก็อย่าลืมแวะมาสามารถ search ชื่อสถานที่หลังใน Google Map นะคะ ก็สามารถขับมาถึงที่นี่ได้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย